เอาหม้อข้าวไฟฟ้าไปให้อะไรต่ออะไรไปให้นะครับ อันนี้ <laughs> มันจะงอกวันนี้ได้ยังไง เอาลงหัวได้ขึ้นอีกหมด ยัง เรื่องสุดท้าย ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ไม่เป็นไร <laughs> มีรั้วอย่างนี้แต่ก็ใช้รั้วอย่างนี้แหละ ปรึกษาชาวบ้านจะเบิ้ลแล้วสังเกตนะครับจะปรึกษากับคนที่มีอาวุโส ทำไมเพราะเป็นองค์ความรู้ของท้องถิ่น ก็เรียกปรึกษาหารือว่าที่ดินเป็นยังไงแหล่งน้ำเป็นยังไงอะไรต่ออะไรเป็นยังไงนะครับอย่างนี้เป็นต้น นี่ครับโต๊ะประชุมครับไม่เคยเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวไม่เคยนั่งโต๊ะครับ นั่งพับเพียบกันอยู่อย่างเงี้ย สถิติยาวนานที่สุดเคยเข้าเฝ้าบ่าย 3 โมง ออกมาตอน 4 ทุ่ม เวลารับสั่งทั้งซีกนี้ ไอ้ทั้งซีกผมนี่ก็รีบ เปลี่ยนท่าพับเพียบเพราะมันเมื่อย พอรับสั่งทั้งซีกผมไอ้ซีกนี้เปลี่ยนฟุบ ต้องเปลี่ยนด้วยความชำนาญมากเพราะว่าจะไปเปลี่ยนต่อหน้าพระพักตร์อะไรอยู่ใช่ไหมไปเปลี่ยน หลังจากเฝ้าประมาณชั่วโมงกว่าไม่มีใครเปลี่ยนเลย ไม่ใช่อะไรหรอกมันตายไปครึ่งตัวหมดนะครับหยิกยังไม่เจ็บเลยคิดดูเลยไม่ใช่เก่งเก่งอะไรเลยตายไปครึ่งตัว พอ 4 ทุ่มพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลุกขึ้นแล้วละพอแล้ววันนี้ ขึ้นไปไม่มีใครไปส่งถึงรถ พระที่นั่งเลยหมอบกระแตอยู่อย่างนั้น ถ้าเสด็จถึงพระตำหนักแล้วเราค่อยๆยืดแข้งยืดขาเหมือนเวลาพระเทศนานเหมือนกันแหละ นี่6 ชั่วโมงนะครับ7 ชั่วโมงรวด โอ้โหไป อยากจะชักจูงให้ท่านดูห้องทรงงานของท่าน ดูรายละเอียดสักนิดดีไหม มีอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ไหม มีเครื่องประดับอะไรไหม เนี่ยครับห้องพระเจ้าอยู่หัว แหมถ้าเป็นห้องเรามันต้องมีนะแจกกงแจกกันนี่นู่นนี่นี่ห้องข้าราชการผู้ใหญ่ต้องมีพระพุทธรูปมีเทวดาเทวอะไร หัวนั่งนั่งมาเสียดหล่นลงหัวเลยตำแหน่งว่างลงมา <laughs> ผมมองด้วยความเป็นห่วงนะ เครื่องประดับในห้องมันเยอะเหลือเกิน ห้องพระเจ้าอยู่หัวราบเรียบหมดไม่มีอะไรเลย อะไรที่ไม่มีประโยชน์อย่ามาตั้งให้ขวางหูขวางตา ถ้าใช้ประโยชน์เอามาตั้งไว้ ไม่ว่า เราเลยต้องติด พระองค์ท่านยังทำอย่างนี้แล้วเราเป็นใคร ถูกไหม นะครับ เพราะนั้นไอ้อย่างอื่นไร้สาระทั้งสิ้น อ้าว ชาวบ้านนั่งพระเพียบ ท่านก็นั่งพระเพียบอยู่อย่างนี้แหละ เคยเห็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ไหนในโลกนั่งพระเพียบอย่างนี้ไหม เคยเห็นรัฐมนตรีเขานั่งอย่างนี้ไหม เราจะไปยุ่งเขาทำไมก็ไม่รู้นะ เผลอตัวไม่ได้เผลอตัวไม่ได้ ผู้หลักโดนไปอะไรต่ออะไรนะครับโยปโทหัดนั่งพระเจ้าอยู่หัวนั่งให้ดูแล้ว ไปอยู่ใกล้ชิดประชาชนนะอยู่ใกล้ชิดประชาชนประชาชนเข้ามาอย่างไหนก็ไปอย่างนั้นสินะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ พระเจ้าอยู่หัวของเรา <coughs> นี่ท่าหนึ่งอันนี้ชาวเขา นะครับ เมื่อกี้นี้ภาคไหนก็ลืมไปแล้ว เห็นไหมแผนที่ไม่เคยหลุดมือเลย หลุดพระหัตถ์เลย ปรึกษาหารือประชาชนทำประชาพิจารณ์ ส่วนพระนางเจ้าล่ะ พระเจ้าอยู่หัวไปทางด้านพ่อบ้าน ไปเรื่องเกษตรเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่ออะไร สมเด็จไปทางด้านอะไรครับ ทางด้านศิลปะแล้ว ศิลปาชีพ อ้าว เสด็จไปทางใต้ หมู่บ้านประมง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น ผมอยู่สภาพัฒน์ทราบดี หมู่บ้านที่จนที่สุด จนที่สุด จะทำไง หารายได้เพิ่ม นะครับ เมื่อวานนี้สถานกงสุลได้จัดแล้ว มีผ้าไหมผ้าเหมยอะไรต่ออะไรต่างๆ แต่แต่ละภูมิภาคนั้นไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างไปภาคใต้อย่างเงี้ย ไม่ใช่ผ้าไหม เป็นปาเต๊ะแทน เป็นผ้าปาติกปาเติกอะไรต่ออะไรอย่างงี้เป็นต้น อันนี้เศษไม้มีเหลืออยู่ ทำเรือกอแร่สิ เรือกอแร่เนี่ยสวยจะตายนะครับ ที่ เขานั่นอยู่เนี่ย แล้วเนี่ยเศษไม้มันไม่มีค่า แต่พอทำกอแร่ วาดภาพระบาสีได้ 1,200 รายได้เพิ่มแล้ว เห็นไหมครับ ก็ต้องเอาเข้าไป แล้วมีอะไรอีก โอ้ วิจิตรพิสดารเยอะแยะหมด ผ้าไหมไม่ต้องพูด สมัยก่อนนี้อีสานอีเสน ลูกสาวบ้านไหนทอผ้าไม่เป็นขายไม่ออก เดี๋ยวนี้ทอไม่เป็นไม่เป็นไรไปซื้อเอา ตาสวยก็ขายออกอยู่ดี นะครับ แต่ว่าสมัยก่อนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิจิตรทรงเก็บไว้หมดเลย แล้วเก็บใคร เก็บช่างไว้ เพราะคนไทยเนี่ยนะครับ นั่นอยู่อย่างหวงวิชา ไม่สอนต่อ ท่านก็เลยเอามาแล้วพยายามถ่ายทอดจนกระทั่งนี้เด็กเล็กเด็กเล็กเริ่มเป็นแล้ว อาชีพทำนารู้อยู่แล้ว ปีนึงทำงานเท่าไหร่ แล้วเวลาว่างเท่าไหร่ใช่ไหมนอกฤดูทำงานนั่งเฉยๆทำอะไร ตีไก่ชนวัว มวยตู้ <laughs> นี่ปรากฏว่าจับมาเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ ชาวนานะครับ ชาวนาทำนะครับเนี่ย มาถึงปั๊บนี่ปั้นโอ่งปั้นอะไรต่ออะไร มาจากไหนอะมาจากดินน่ะ ดินที่ไม่มีค่าอะไร แต่พอมาระบายสีอบเอิบให้ดีปั๊บ มันทำไมล่ะครับ700 800 3,000 4,000 ไปแล้ว ได้เพิ่มขึ้นมาอีก วิจิตรยิ่งกว่านั้นลายทองลายเทิง ผมมีเพื่อนฝรั่งเยอะพาไปดูบอกเฮ้ยไม่ใช่คนทำ เราถามอะไร เทวดาทำผมบอก แองเจิล โอ้ฝีมือเหลือเชื่อ นะครับไปถึงบุชรงไอ้อะไรไม่รู้ไอ้บริษัทช่างทองดังๆของฝรั่งเศสก็มาดู บอกไม่น่าเชื่อมันละเอียดวิจิตรจนกระทั่งเกินฝีมือมนุษย์จะทำนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนี่ใช้เวลา2 ปี 9 เดือน ใช้คนทำทั้งหมด108 คน เนี่ยสมบัติของชาตินะครับ ให้ภูมิใจไว้ รับรองได้ไม่มีที่ไหนในโลกจะทำได้ บุษบกทองคำทั้งดุน เนี่ยใช้เท่าไหร่92 คน 2 ปีข้างขวา ข้างซ้ายนี่ไม่รู้รายละเอียด แต่ว่าวิจิตร เกินที่จะช่างสมัยนี้จะทำแต่ท่านเก็บไว้หมดนะ ช่างทุกคนนี่แก่เท่าไงสอนต่อสอนต่อนะครับ เนี่ยโต๊ะพระราชทานเลี้ยงทำไมจะต้องสั่ง กระเบื้องจากฝรั่งเศส เครื่องช้อนเงินทองมาจากอังกฤษอะไรต่ออะไรต่างๆ นี่แหละครับช่างไทยทำหมดเลย ตั้งแต่จานถ้วยเทยอะไรต่ออะไรต่างๆนี่ เราทำได้ทำเป็นรูปแบบฝรั่งโต๊ะฝรั่งก็ทำได้ทำไมต้องซื้อฝรั่งเขา นะครับทำไมนิยมพวกเศรษฐีก็ชอบของซื้อของฝรั่ง แต่ของไทยนี่วิจิตรพิสดารจะตาย นะครับ อีกข้างก็สับที่ใส่หลังช้าง นะครับประชาทาน เอาไม่มีฝีมือถึงขนาดนั้น เอาดินที่ไม่มีราคามาปั้น ปั้นในที่บางไทรนะครับ ปั้นเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรต่ออะไร ทัวริสต์มาก็ซื้อกลับบ้าน นะครับ เยอะแยะเป็นรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก หลังจากฤดูการทำนา เพราะทำงานอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เอาไม่อยู่ เกษตรอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาอะไรให้เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น อ้าวปักใต้ก็อีกแบบนึง ไม่รู้ไม่ค่อยจะทอผ้า แต่ก็เขียนปาติกปาตึกอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ฝึกกันมานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะจักสานจักเสริญ อะไรต่ออะไรมีสารพัด อ้าวชัยพัฒนา ผมมานี่ในฐานะเลขาธิการชัยพัฒนาตั้งมาตั้งแต่ปี 2531 นะครับ วันหนึ่งพระเจ้าอยู่หัวรับสั่ง เข้าไป บอกว่าราชการไม่ทันใจอ่ะ ชักช้า เพราะนั้นไปตั้งมูลนิธิดีกว่า ไปตั้งมูลนิธิแล้วโปรดเกล้าให้ผมเป็นประธาน และเป็นมูลนิธิที่แปลกมาก พระเจ้าอยู่หัวนั่งเป็นประธานเลย เพราะฉะนั้นไม่มีในพระบรมราชูปถัมภ์ ไม่มีอะไรที่มูลนิธิชัยพัฒนาเรื่อยๆอย่างเงี้ย รับสั่งบอกว่าการเข้าไปแก้ไขปัญหาของประเทศชาติมันเหมือนเข้าไปต่อสู้ นะครับ ต่อสู้แต่ว่าไม่ใช้อาวุธใช้กระบวนการพัฒนา ในการต่อสู้ครั้งนี้ พระองค์ท่านจะนำทัพเอง เพราะฉะนั้นในช่องแรก จึงมีพระแสงขรรค์ชัยศรี เป็นอาวุธประจำพระองค์ และต้องการมีกองทัพตามท่านด้วย <coughs> ในช่องที่สองจึงมีธงกระบี่ทุด ธงกระบี่ทุดนั้นเป็นธงนำทัพ ท่านอยากให้ใครอยู่ในกองทัพบ้าง พวกเราทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยแล้ว มาช่วยท่านรบหน่อยเถอะ จะได้เอาชนะปัญหาของประเทศ จะต้องเอาชนะความยากความจน เพื่อให้เกิดผลสองอย่าง <coughs> ประการแรกนั้นให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยความสมบูรณ์ พระมหาสัง หลั่งน้ำสู่แผ่นดิน ความเจริญงอกงาม และความเจริญงอกงามความรวยต้องประกอบด้วยความดีด้วยคุณธรรม ไม่ใช่รวยแล้วโกง นะครับ รวยแล้วโกงกับบ้านเมืองพินาศทุกที ไม่ได้ รวยเสร็จต้องมีคุณธรรมด้วย คือดอกบัวนั่นเอง สัญลักษณ์ของศาสนา นะครับ ได้ข่าวว่าหนังสือพิมพ์ฉบับภาษาไทยในท้องถิ่น ผมยังไม่ได้อ่านนะ มีคนเล่าให้ฟังว่าเอาเบื้องหลังไปลงแล้ว ตอนไปจด มูลนิธิชัยพัฒนา ผมก็อยู่ก็พระเจ้าอยู่หัวนี่ มันมีเคล็ดอยู่อย่าง ต้องเจียมตัว ไอ้บางคนไปถวายงานหน่อยไปถึงข้อค้างจะไปเบ่งอะไรต่ออะไร ไอ้นี่ไม่ใช่ เจอที่ไหนช่วยเขกหัวแทนสวดมนต์ด้วยนะ บอกงั้นได้คนพระเจ้าอยู่หัวต้องไปไหน เหมือนพระเจ้าอยู่หัว ถ่อมเนื้อถ่อมตัว ผมไม่ขึ้นทะเบียน ผมก็ไม่กล้าไปแจ้งเขาหรอก บอกเป็นมูลนิธิพระเจ้าอยู่หัว จะไปธรรมดาเนี่ย แต่งเนื้อแต่งตัวธรรมดา วันนี้แต่งตัวโก้นะ พอรู้ว่าจะมาบรรยายที่นี่ก็เลยแต่งตัวโก้หน่อย ตามปกติผมไม่โก้อย่างนี้หรอก จะใส่ซาฟารีขึ้นไป ถามบอกว่า มาทำอะไร พวกข้าราชการนะ มาขอจดทะเบียนมูลนิธิครับ มูลนิธิของคุณเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ นายกมอบให้ มาจดครับ ทำไมนายกไม่มาเอง เรานึกในใจขืนมาแล้ว แจกกันทั้งออฟฟิศนะครับแจกตื่น บอกว่านายกงานยุ่งครับงานเยอะมาไม่ได้ เขาก็ไล่เลยเอาเอกสารมาดู อ้าว นายกบ้านอยู่ไหน รออยู่อำเภอดุสิตครับ <laughs> ไม่กล้าบอกว่าอยู่สวนจิตนะบอกอยู่อำเภอดุสิตครับ อ้าวแล้วทำไมไม่ใส่เลขที่ เรานึกในใจคุณจะไปรู้ได้ยังไงเลขที่ ก็เข้าออกสวนจิตทุกวันทุกวันปรากฏว่าไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับประตูไหนก็ไม่มีเบอร์ เราก็บอกเอ๊ะไม่รู้สิไม่เห็นมีเบอร์อ้าวบ้านช่องไม่มีหลักแหล่ง จะจดมูลนิธิได้ยังไง แหมบอกบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่ที่เยอะที่เยอะมาก เขาไม่ว่าแล้วเดี๋ยวผมไปสืบก่อน พอรู้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับแล้วก็จะมาแจ้งทีหลัง แล้วบอกอ้าว เลขช่องทำไมไม่ใส่ถามช่องอะไรครับช่องอาชีพครับ ยุ่งเลยที่ตอนนี้เอ๊ะพระเจ้าอยู่ว่าอาชีพอะไรเนี่ย ไอ้คันจะใส่ไปว่าอาชีพพระเจ้าแผ่นดินก็อะไรอยู่นะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะ บอกแหมไม่รู้ทำอะไรครับเห็นทำหลายอย่าง <laughs> ผมไม่ได้ยวนเยินนะแต่ว่าต่อไปอย่างเงี้ยว่าเห็นทำหลายอย่างครับ ก็บอกเนี่ยบ้านช่องไม่มีหลักแหล่งอาชีพก็ไม่แน่นอนแล้วจะมาจดมูลนิธิ รีบมาถึงกระชาก หัวกระดาษมาดูซึ่งควรจะอ่านในตอนแรกนามผู้ยื่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแกเกือบตกเก้าอี้ลงไปอยู่ข้างล่าง ตกใจอยู่สุดขีด มันทำไมไม่บอกตั้งตอนแรกโอ้โหเดี๋ยวบอกไปก็หาว่าไปเบ่งไปอะไรต่ออะไรนะโอ้โหคราวนี้7 นาทีเสร็จเรียบร้อย <laughs> ทำมาเสร็จแล้วแถมมาถามผมว่านี่ไอ้ค่าทะเบียน30 บาทเนี่ยนะจ่ายให้น่ะได้ไหม ผมดูหน้าแล้วคือไม่ยอมให้แกจ่ายแกคงนอนไม่หลับตลอดชีวิตเลยเพราะว่า30 บาทมันราคาพอสมควรว่าอยากจ่ายก็จ่ายงั้นก็ถือว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเป็นรายแรกที่บริจาค <laughs> ทีนี้กลับมาเล่าให้พระเจ้าอยู่หัวฟังบอกเนี่ยเกือบจดมูลนิธิไม่ได้ ถามทำไมบอกบ้านเลขที่ไม่รู้จะบอกว่าไงบอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สวนจิตเบอร์อะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พระเจ้าอยู่หัวบอกไม่รู้แต่ช่องอาชีพเนี่ยน่าสนใจมากครับท่านกงสุล บอกทีหลังใครเขาถามว่าฉันอาชีพอะไรใส่ไปว่าทำราชการ พวกเรานี่รับราชการรับงานพระองค์มาทำแต่พระองค์ท่านทำราชการ เห็นไหม โอ้โหเด็ดขาดมากต่อจากนั้นเราก็ใช้ตราเนี่ยนะครับติดทั่วไปหมดผมก็ได้มีโอกาสติดอย่างนี้ พระองค์ท่านเนี่ยตอนหลังเสด็จที่ไหนลองสังเกตนะเสื้อพระองค์ท่านเนี่ยจะมีตราใช้ข้างหน้าอยู่ เนี่ยเห็นไหมแพรมๆมานิดนึง นะครับที่พระองค์ท่านก็ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะครับ 1988 88 อีกแล้วแปลกจัง <laughs> นะครับพระชนมายุ 88 แล้ว สมเด็จพระเทพนั้นทรงดำรงตำแหน่งเป็น CEO จะพูดภาษาสมัยใหม่หน่อยนะ มันเป็นประธานบริหาร เพราะฉะนั้นพระเจ้าอยู่หัวประชวรหรือไม่ประชวรไม่มีปัญหาสมเด็จพระเทพท่านบริหารกิจการประจำวันอยู่เหมือนราชเลขาของพระองค์ ทรงออกแบบเองเล่าให้ฟังแล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายสำคัญคือใช้การพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ แล้วพระเจ้าแผ่นดินของเราเนี่ยก็ ไม่เหมือนกับพระองค์อื่นเนี่ยลุยไปเงี้ยท้องไร่ท้องนา นะครับทั่วไปหมดแล้วก็ทรงเน้นความสำคัญของชนบท พวกเราไม่ค่อยแยแสหรอกอยู่ในกรุงอยู่ในเมืองวันๆกินข้าวแต่ลืมนึกไปว่าพระเหลือบอนจานข้าวมันมาจากชนบทนะ ชนบทเลี้ยงดูเรานะครับแต่เราไม่ค่อยนึกถึงชาวไร่ชาวนาก็หรอกแต่พระองค์ท่านให้ความสำคัญโดยตลอด นะครับ น้ำสำคัญที่สุด เนี่ยถ้า เราถึงงงเอ๊ะทำไมสร้างอ่างสร้างอะไรต่ออะไรท่านรู้ไหมขนาดมีอ่างกันอย่างนี้นะมีสระมีอะไรต่ออะไรกันอย่างนี้ฝนร้อยหยดที่ตกมาเป็นแผ่นดินไทยมีระบบกักเก็บแค่8หยดครับ แล้วมาบ่นอะไรว่าแห้งแล้ง จะเก็บแค่นั้นแหละ อีสานพระคุณเจ้า เก็บแค่ 3.5 หยดครับ3หยดครึ่ง แล้วบ่นแห้งแล้งเรื่องอะไร แล้วจะอ้างว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเก็บไม่อยู่ไปดูกันไหม ไปดูกันไหม ชาวบ้านที่เขาทำตามพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยน้ำเพียบเลย ก็ขุดเฉยๆน้ำมันก็ไม่อยู่ ขุดเสร็จถ้ามีเครื่องจักรก็เอาเครื่องจักรไปอัดให้มันแน่นหน่อยไม่มีเครื่องจักรเครื่องจักรมีชีวิตมีครับเอาวัวควายไปนอนปลัก ไปสักพักใหญ่นะครับเอาน้ำไปหล่อหน่อยแล้วให้มันนอนกลิ้งไปกลิ้งมาให้มันถ่าย มูลออกมาให้มันยาก้นสระเดี๋ยวมันก็เก็บน้ำได้ เก็บได้ครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปเมืองไทยผมจะพาไปดู ถ้าหาตัวผมเจอนะ <laughs> เพราะผมเดินทางอยู่เรื่อยอันนี้พูดเล่นถ้าไปต้องการดูจริงๆผมจะพาไป เรื่องดินเรื่องน้ำอ้าวพอดินพังทลายท่านเอาอะไรมาปลูกเอาหญ้าแฝกมาปลูก แทนที่คิดเรื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์ท่านกลับเอาหญ้าแฝกมาปลูก หญ้าแฝกนี่เรารู้จักเพียงแต่มุงหลังคาใช่ไหม แต่เอามากันดินถล่มเนี่ยไม่เคยมีใครคิดเลยโอ้ตอนนี้แตกตื่นกันทั่วโลกเลยมีประชุมแฝกโลก เนี่ยเพิ่งล่าสุดนี้เวียดนามเพิ่งรับไป จีนรับไป นะครับ แล้วก็อินเดียรับไป ไทยนี่รับ2 หนเนี่ย เริ่มจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่มีใครรู้จักเรื่องแฝกอะ วันแรกที่รับสั่งบอกนี่ไปหาหญ้าแฝกมาปลูกไป แล้วกั้นเกินอะไรให้เป็นแนวเป็นแถวอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันจะกันดินถล่มได้ ไปทดลอง ผมก็สั่งเลย สั่งตชด.เพราะเขามีสาขาทั่วประเทศ เอาไปหาหญ้าแฝกมาโดยด่วน พระเจ้าอยู่หัวจะทดลองปลูก ปรากฏว่าหายไปพักหนึ่ง มีวิทยุกลับมาเลย เดี๋ยวหญ้าแฝกพรุ่งนี้บ่ายหญ้าแฝกจะส่งมา2 คันรถ แหมเรานั่งกระดิกขาเลย สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ทันใจดีตชด.มาถึงยิมซีแล่นปุ๊บปุ๊บเข้ามาคุมผ้าใบไปอย่างดี เปิดขึ้นมา เป็นประตับตับสำหรับมุงหลังคาหมดเลย บอกเอาต้นมัน ก็บอกไม่ใช่ต้นก็เอามาทำอะไร ต้นหญ้าเอามาปลูกทำไม ก็บอก ตอนหลังนี่เป็นที่รู้ เอาไปโปรโมทให้ชาวนา ชาวสวนบอกว่าปลูกหญ้าแฝก ปลูกหญ้าแฝกแล้วมันดี เขาว่าไงไหม ปลูกข้าวยังไม่พอแดกแล้วเจ็กปลูกหญ้าแฝกจะเหลืออะไรมันบอก โอ้ พูดภาษาชาวบ้านอย่างเงี้ย ปลูกข้าวยังไม่พอแดกแล้วปลูกหญ้าแฝกมันจะเหลืออะไรนะ ไม่รู้จักแต่พอแนะนำให้ปรากฏว่าตอนนี้อินดินเดินดูสมบูรณ์ทุกคนมันแปลกนะครับ แล้วมันเป็นหญ้าธรรมะนะ ปลูกต้นไม้ตรงไหนมาอยู่ตรงนั้น มันไม่เหมือนหญ้าคา พระองค์ท่านรับสั่งหญ้าคาหญ้าอันธพาล หญ้าแฝกนี่หญ้าธรรมะ ปลูกตรงไหนอยู่ตรงนั้น ลงลึกอย่างเดียว ไม่ออกข้าง นะครับ ก็แปลกนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งรู้จักในนี้ นี่ตอนนี้ชาวโลกไปแถวแม้กระทั่งฟลอริดาก็มีนะครับไอ้การนี่ก็ใช้ <coughs> น้ำสำคัญที่สุดนะครับ แล้วเรื่องดินนี่ ดินเค็มดินเปรี้ยวดินเสื่อมโทรมดินถล่มแก้ไขหมด น้ำอุปโภคบริโภคน้ำขาดแคลนน้ำท่วมน้ำเสียทำหมด ป่าไม้ ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกอะไรไม่รู้ เจ้าอยู่ทำหมดทุกอย่างเลย ทำเพื่อสอน เพราะท่านไม่ใช่กระทรวงทบวงกรมท่านจะไปทำทั่วประเทศก็ไม่ได้ไปแย่งกระทรวงเขา ท่านไม่ใช่รัฐบาลจะไปเที่ยวสั่งเซิงพระเจ้าอยู่หัวได้แต่แนะ ได้แต่สอน ใครเห็นดีก็มา โครงการพระราชดำรินี่ออกมาดูกันหมดเลย โอ้ยข้าราชการผู้ใหญ่มาดูกัน นะครับปลัดกระทรวงนะรัฐมนตรีมาดูนายกทุกคนมาดูหมดบางคนนั่งดูไปน้ำตาไหลไปพอน้ำตาแห้งแล้วมันก็ไม่ทำอะไรเท่านั้นออก มันก็เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ มาดูชื่นชมนะแต่ไม่ไปทำมัน ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะเนี่ยยาแฝกลงมือ ปลูกให้ดูเลย นะครับเป็นแถวแถวแถวเห็นไหม เห็นไหมฮะสวยไหม ดินไม่ถล่มเลยหยุดถล่มเลย นะครับอเมริกานี่ก็มีผมได้รับทราบข่าวเพราะผู้เชี่ยวชาญอเมริกันมาร่วมประชุมด้วยแถวฟลอริดาแถวเขตร้อนแต่หนาวมันทนหนาวไม่ได้ ถ้าหนาวแล้วมันตายหมดนะครับต้องโดนแดดแล้วก็ โดนร้อนแถวฟลอริดามี กลางค่ำกลางคืนอะไรต่ออะไรไม่รู้ เสด็จไปเอาไฟฉายส่องไปอะไรต่ออะไรไป ฝนตกนี่ภาคใต้ ไอ้ผมมันยังเยอะอยู่นะตอนนั้นเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดไม่รู้ พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเสื้อฝนไปเราก็บอกว่าพวกนี้ใส่เสื้อฝนไม่ทันตัวเปียกมาลอกทอกแทกอันนี้ที่นราธิวาสนะครับ พระองค์ท่านรับสั่งไว้น้ำสำคัญมาก ต้องมีตั้งแต่ปี29มันก็ยังจัดการไม่ได้เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำแล้งเดี๋ยวน้ำแล้งเดี๋ยวน้ำท่วม ว่ามันแล้งได้ยังไงก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันยังท่วมอยู่ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตอนท่วมนี่ต้องเก็บ และหลักง่ายๆพระเจ้าอยู่หัวสอนง่ายๆน้ำมันมาเหมือนเงินเดือน เดือนมันมาหนหนึ่งแต่ต้องใช้29วัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นได้รับวันอย่าไปใช้หมดในวันนั้น ต้องเกลี่ยให้มาถ้าทั้งปีมันมา3เดือนแต่อีก9เดือนทำไงอ่ะ นี่ตอนนี้เขาว่าตกโครมโครมไป แล้วก็ชอบตกในที่เขาไม่ต้องการกรุงเทพ กรุงเทพไม่รู้จะปลูกอะไรอ่ะมันปลูกแต่ตึกอ่ะ ไม่ต้องการน้ำหรอก แต่ทีนี้ต้องการน้ำไม่ลงซะอีก ไม่รู้พระคุณเจ้าก็ต้องสวดเรียกฝนเรียกฟ้าอะไรไปด้วยนะ นี่พวกแคลิฟอร์เนียเขาบอกโอ้ยผมมานี่ฝนเลยตกเลย โอ้ดีพระบารมีแผ่มาถึงที่นี่พอฝนไม่ตกมา4 ปีมันตกเนี่ยนี่การจะอยู่สักปีนะน้ำจะได้ท่วมแคลิฟอร์เนียด้วย น้ำคือชีวิต ดูภาพนี้แล้วไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่ท่านครับ ไอ้ด้านหลังเนี่ยนะครับ มันเหวนะครับซีกนั่นนะมันเหวนะ ข้อที่หนึ่งเหวนะครับข้อที่สอง นำหน้าพระเจ้าอยู่หัวมีใครไหม ลังเลกันอยู่ไอ้ตรงมุมเนี่ย ลังเลเพราะมันเหวเข้าใจว่าลึกเชียว กำลังลังเลลังเลท่านพลุดไปแล้ว ไปแล้วพวกเราเลยแทนที่นำเสด็จตามเสด็จ ผมยังเพิ่งโผล่เนี่ย นี่ไว้หน่อย3 คนนี่ไปข้างหน้าหายเกลี้ยงหมดเลย แต่ท่านไม่นั่นเลยจะเหวจะอะไรอะไรไม่รู้ นะครับเสด็จไปตลอดเวลา เสด็จเสี่ยงไป เคยเห็นภาพนี้ไหม อ้าวสอบ อ้าวฝนเทียมเคยเห็นที่ไหน เคยเห็นที่ไหน เนี่ยนะถึงบอกไงท่านสอนอะไรท่านทำอะไรก็ผ่านตานะไม่ได้ผ่านตาแต่ลืม แผ่นนี้เห็นที่ไหน
สคส
ไม่เคยเห็น พยากรณ์นี่ไม่บอกในหลวงเป็นหมอดู อ่านหนังสือพระมหาชนกหรือเปล่า ตอนนี้อ่านแล้วตอนนี้นึกออกแล้ว เธอจะเห็นด้วยว่าดาวต่างๆที่วางไว้กับสถานการณ์ที่เขารายงานมานั้นตรงกันเป๊ะเลย ตรงกันเป๊ะเลย และแถมมีความเชื่อแบบไทยๆด้วยแล้วแต่เทวดาฟ้าดินมีนางมณีเมขลาอยู่ วันหนึ่ง มีไต้ฝุ่นลูกหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ ลืมไปแล้ว กรมอุตุใช้ เครื่องมือ300 ล้านคำนวณเข้ากรุงเทพแน่ สักบ่ายโมงประมาณนั้นพระเจ้าอยู่หัวออกมารับสั่งไม่เข้า แล้วเสร็จแล้วท่านชนะคอมพิวเตอร์300 ล้าน ไม่เข้า พอมาถึงเวียดนามปั๊บ ฉลับขึ้นข้างบนเลย แล้วเราก็อดทนทนไม่ไหวบอกให้ทรงทราบยังไงไม่ใช่ไหมเพราะกรมอุตุเขาคำนวณแล้ว กรมอุตุเขาคำนวณแล้วบอกเข้าแน่ๆเลย ท่านบอกว่า ฉันก็เห็นตังหงิดตังหงิดแต่ว่ามันยังไงไม่รู้ มันมีตัวเลขอะไรไม่รู้แต่ฉันเลยลองผูกดวงดู ปรากฏว่าไม่มีดาวน้ำกับดาวลมอยู่ในดวงเวลานั้นเลยณชั่วโมงนั้นท่านเชื่อดวง กล้าประกาศออกมาเลยแล้วรับสั่งเล่นๆว่าสงสัยนางมณีเมขลาไปรอเวียดนามผลักไต้ฝุ่นให้ขึ้นจีนไปเลยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับต้องมีพระรมขัน แต่นี่แหละครับ อย่าลืมนะครับพวกเรียนเมืองนอกเมืองนาทั้งหลายลูกหลานอย่าลืมศาสตร์ของในบ้านเรานะ ซุนวูสอนบอกว่ารู้เขารู้เรานะ ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง ไอ้บ้านเราเนี่ยชอบไปเรียนเมืองนอกเมืองไทยต้องเอาแบบฝรั่งแล้วสิเอาแบบอเมริกามันเกิดเหมือนกันที่ไหนเรา คนหน้าตาอเมริกาเนี่ยเป็นไง หน้าตาเป็นไงครับ มีทุกแบบเลย อเมริกันพันธุ์แท้มีแต่นู่นอยู่ในค่ายนู่น ใช่เปล่า เพราะฉะนั้นมันเกิดไม่เหมือนกันกรุณาหน่อยเถิด ผมก็เรียนมานอกรุ่นไม่มีกลับไปเลย ประชาธิปไตยประชาธิปไตยผมเปรียบเทียบแล้วที่ชิคาโกผมก็บรรยายเหมือนคาร์โบไฮเดรตอาหารแป้งมันต้องกินแป้งไม่มีแป้งไม่กินแป้งไม่มีกำลังหรอก แต่กินยังไงอ่ะ บ้านเรากินเป็นข้าว นะพอไปยุโรปมันกินขนมปัง ไอเศษมันกินดุนยาวเราเป็นวาหนึ่ง พอข้ามไปอังกฤษมันกินเป็นแผ่น พอไปอิตาลีมันกินเป็นเส้น แต่มันคาร์โบไฮเดรตมันแป้งเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยประชาธิปไตยขอความกรุณานะครับผมเรียนวิชานี้มาโดยตรงเลย แป้งใช่สำคัญจำเป็นแต่รูปแบบต้องให้มันสอดคล้องกับค่านิยมและประเพณีของแต่ละคน เราคงไม่ทะลึ่งเอาแยม กับเนยมาป้ายข้าวแล้วก็รับประทานเข้าไปมันกินได้นะมันก็อยู่ได้หรอกแต่ว่าใครบ้าทำงั้นเราใช่ป่ะ เอาขนมปังมาวางเอาปลาทูวางน้ำพริกราด เชิญนะครับ <laughs> ไม่เอาด้วยครับ <laughs> มันไม่ใช่ ใช่ไหมมันกินได้ชีวิตก็คงอยู่รอดด้วยแต่มันไม่ใช่ เพราะในตรงนี้แม้นักวิชาการนี่บางทีเรียนจบที่ไหนก็จะไปลอกของเขาอ่ะ ตกลงไม่เคยบอกเฮ้ยแบบไทย ไทยมันกินข้าวแป้งเหมือนกัน ฝรั่งก็กินขนมปังก็ปล่อยเขากินไป แต่เรากินไหวเหรอใช่ป่ะนะมันต้องวางให้สอดคล้องอย่างนี้เป็นต้น